ไป ไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้ง
นี่ค่ะ ใหญ่ๆเลย
อุ้ย
เยอะมาก
สิกลับบ้านแล้วเด้นี่ว่ามันบ่ได้พี่น้องเบิ้ง
เพียโอ้ยปนาลูกมัน
อู้อยากอยากเบิ้งกองนี่ไหมพี่น้องเห็นบ่นี่นี่นี่เบิ้งนะเขาสิทลายให้ดู
ไม่อยากพัง
มีแต่ไข่ใหญ่ๆเยอะมากโอ้ไข่เอ่งเป่งเลยจ้าสุดยอดโอ้
กองไว้ก่อนดอกโอ้
มันดีงามดูนี่ดูนี่หมูเดียวแต่ว่าห้างพี่น้องมันออกห้าง
โอ้ยสมสมปากเว้าคักแล้วว่างั้น
อืม ขอเพิ่นอีก
อุ๊ย
อุ้ยแตกโป๊ะปะนึงเสียงลันโป๊ะเลยพี่น้องอืมเบิ่งหันเบิ่งเขาสิทลายเขาสิทลายโพนนี้ดูนะคะเชิดชัยมาดูไหมมาทลายโพนนะเนี่ยดูหน่อยให้เขาดูหน่อยเปิดออกเปิดออกเรื่อยๆโอ้ยมันงามมันเลิศมันเลิศสแมนแตนมากเลยค่ะ
แตก คือไข่งูเลย
โอ้โหมันไข่งู <laughs> มึงพี่น้องมองเดียวพี่น้องมองเดียวผู้เดียวคู่เดียวพี่น้องเอ้ยอ้าวจัดมันทลายมันซะโอ้ยแสงหมวกบังหมวกไผ่บังวะอืมเบิ่งนั่นเบิ่งนั่น
อ่อนๆเลยจ้า
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง้เบิ่ง
โอ ไข่นี่ โอ้โห
โอ้ยขออีกจะสามสามพูนี่สามกำบักใหญ่ได้เลยนี่
โอ้โห ไข่ไหม สุดยอด
สุดสุดสุดเบิ่งหมู่เดียวพี่น้องหายากยากแดดก็แห้งคนก็สิเป็นลมนี่ไงข้างล่างนี่ไงทลายโพนสิทีนี้
อืมอ่อนโพด โอ้ย ขอบคุณค่ะ สวยงามเกิน หมดแล้วละ
เลิศเลิศเลยจ้าเบิ่งนี่พี่น้องหมู่เดียวคักอีหลี